Key Takeaway ที่เราจะบอกลูกค้าสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างครับพี่มิกครับ
ครับคุณต้นแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็เราก็คาดว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกท่านเองก็คงจะ น่าจะใจชื้นขึ้นใช่ไหมครับซึ่งในวีคนี้เนี่ย
อืม
Key Takeaway ของเราก็คือเราก็จะบอกว่าทุกท่านให้ใจเย็นๆนะครับเพราะตลาดเองก็รับข่าวร้ายไปมากแล้วเงินเฟ้อสหรัฐแม้ว่าจะออกมาในระดับสูงอยู่
ครับ
แต่ก็ถือว่าปรับตัวลงจากเดือนก่อนหน้าใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแสดงให้ดูว่าจาก
อืม
Market Indicator ของเราเนี่ย มันทำให้เรามองว่าณตอนนี้เนี่ยตลาดเองทั้งไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่ม
ครับ
growth หรือ cycle เนี่ย
อืม
เรามองว่ามันน่าจะมีโอกาสจะ rebound กลับมาในช่วงครึ่งหลังของเดือนนี้นะครับ
ครับ
ซึ่ง indicator ต่างๆก็แน่นอนว่าตัวหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของตัว bond yield 10 ปีของสหรัฐที่สุดท้ายแล้วก็ปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับ
อืม
3% ตามที่เราคาดการณ์นั่นเพราะ
ครับ
การคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลงตามการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด นะครับ
อืม
นอกจากนี้เองในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยทุกท่านคงทราบดีแล้วว่าอย่างเมื่อวานนี้พวกตัวเลข retail sales ของสหรัฐเองก็ยังคงออกมาดีอยู่ใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยเริ่มลดลง
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงทางคุณโพเวลเนี่ยเมื่อวานเอาจริงแล้วผมว่าเขาก็ยัง
อืม
พูดในโทนที่ไม่ได้ hawkish มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสุดท้ายเขายังยืนยันว่า
ครับ
50 basis point เนี่ย น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีอยู่คงจะไม่ถึง 75 basis point นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจึงมองว่าโดยสรุปในสัปดาห์นี้แล้วตลาดหุ้นเองก็น่าจะมีแนวโน้มจะฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้นำไปสู่ในหน้าถัดไปที่เป็นคำแนะนำของเราเนี่ย
ครับ
เราเองก็จะคงแนะนำเหมือนเดิมอยู่ครับว่า ในหน้าถัดไปนะครับ ก็คือ ท่านใดที่ยังรับความเสี่ยงได้เนี่ยก็คงก็ใช้จังหวะนี้ที่ตลาดเริ่มที่จะเห็นสัญญาณในการปรับมีการ rebound ปรับขึ้นมาเนี่ยก็ทยอยสะสมกองทุนที่เราแนะนำ
อืม
นะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่อยากเพิ่มความเสี่ยงก็ยังสามารถที่จะถือครองกองทุนที่เราแนะนำเพื่อเราดูสถานการณ์ต่อไปได้นะครับ
ครับ อืม โอเคครับก็กองทุนที่เราแนะนำก็ตามนี้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นฝั่งของ DM นะครับหรือประเทศที่พัฒนาแล้วก็จะเป็น KT Energy นะครับ KT Finance TMB Japan Active Equity TMB ES Shield นะครับซึ่งเป็นธีมหุ้นเปิดเมืองนะครับแล้วก็ One Euro EQ นะครับซึ่งลงทุนในหุ้นยุโรปนะครับส่วนฝั่ง EM นะครับเราแนะนำ2กองนะครับคือ TMB India Active Equity และ KT ASEAN นะครับสำหรับเหตุผลทำไมถึงแนะนำกองทุนพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันหลังจากนี้นะครับ ถัดมาครับก็ทบทวนกันสักนิดหนึ่งว่ากองทุนไฮไลท์ที่เราแนะนำทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ถ้าดูตรงภาพนี้นะครับถ้าในส่วนของหุ้นนะครับจะมีทั้งหมด 7 กองด้วยกันนะครับจะเป็น KT Energy นะครับ KT Finance TMB SHU One Euro EQ TMB Japan Active Equity TMB India Active Equity KT ASEAN นะครับอันนี้ก็คือภาพของการลงทุนในหุ้นนะครับแต่ส่วนกองทุนที่เราเน้นเป็น Core Portfolio นะครับ เรายังคงแนะนำเช่นเคยครับกับ TTB Smart Port นะครับซึ่งเหมาะกับลูกค้าที่ ไม่มีเวลาในการปรับพอร์ตนะครับให้ TTB Smart Port ช่วยท่านนะครับเพราะตรงนี้นะครับ TTB Smart Port สามารถปรับพอร์ตได้ตลอดเวลานะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะดูเรื่องของ สภาวะตลาดว่าจังหวะไหนควรปรับพอร์ตนะครับแต่ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเดือนละครั้งนะครับไม่มีเวลาเลือก TTB Smart Port นะครับแต่ถ้าเกิดมีเวลาก็เลือกกองทุน Satellite ตามที่เราแนะนำนี้นะครับส่วนตราสารหนี้นะครับยังคงเป็น3กองเช่นเคยนะครับคือ KTCS Bond นะครับ TMB SGS Bond แล้วก็ TMB G Income นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า Bond Yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ทำให้กองทุนตราสารหนี้เนี่ยปรับตัวลดลงไปอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิด bond yield ปรับตัวลดลงเนี่ยก็น่าจะเป็นผลบวกกับกองทุนตราสารหนี้เหล่านี้เพราะฉะนั้นใครที่ อยากลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะในการลงทุนแต่ถ้าเกิดใครมองว่าหุ้นดีกว่าก็ไปกองหุ้นที่เราแนะนำนะครับ ถัดมาครับกองทุนที่เราแนะนำต่อมาครับก็ที่ Tactical Call นะครับ TMB US Blue Chip นะครับตอนนี้ก็ตลาดหุ้นก็เริ่มปรับคืนมาละหุ้น Big Tech เริ่มกลับคืนมาแล้วครับก็เราก็ยังแนะนำให้ถือครองไปก่อนนะครับสำหรับตัว TMB US Blue Chip นะครับสำหรับกองทุนที่พักเงินนะครับเราแนะนำ TMB TSI Plus นะครับหุ้นไทยถือครองครับ TSF K Star K Miss Mall นะครับหุ้นต่างประเทศถือครองครับ TMB ESG Core T Premium Brand UEV SCB USAA TSG Tech 1UGG และ TSG Green นะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกเรายังคงให้ถือครองเช่นเคยนะครับหลังจากมองว่าหลังจากนี้ธีมเปิดเมือง Outlook น่าจะดีขึ้นนะครับนั่นก็คือ TMB PIPF นะครับ Principal iProp D แล้วก็ TMB Gold นะครับ ส่วนกองทุนที่ เราแนะนำให้ชะลอการลงทุนนะครับก็ยังคงเป็นหุ้นจีนเช่นเคยครับ TMB ES China A นะครับ TMB China Opportunity UCI แล้วก็ TMB AGLF นะครับตอนนี้สถานการณ์จีนเหมือนจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่เราขอจับตามองสถานการณ์ก่อนว่าทางการจะทำอะไรบ้างที่เป็นรูปธรรมนะครับหลังจากนั้นอาจจะมีการขอให้เข้าเพิ่มหรือถัวนะครับตอนนี้ให้ wait and see ไปก่อนเช่นเคยนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต TTB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น